สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคน หลังจากคลิปก่อน เราไปหาปลามาพี่น้อง มื้อนี้ข้ามาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินพี่น้องมื้อนี้สิก้อยปลานิล ก้อยบักนาวพี่น้อง มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน เป็นในช่วงวันหยุด น้องไปไสมาไสบ่ได้ ฝนบ่ตกแต่ว่าหันหนาวลมแรงพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็บ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้มื้อนี้มาพามาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่ครัวพี่น้องมื้อนี้สิก้อย ปลานิล ก้อยบักนาวว่าซั่นว่า อันส้มๆกินน้ำพีน้ำน้อง ในช่วงวันหยุดพี่น้อง นี่ปลานิลหา หามาได้พี่น้อง สิมาคั่นบักนาว เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินข้าวอยู่ เดี๋ยวเช้าบ่ได้หลายปานใด แต่ก็พอได้อยากได้กินเอาพอกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะเป็นจั่งใด ตามวิถีอีสานพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็สิคั้นใส่มดแดง แต่อยู่นี่มันบ่มีมดแดง อยู่ไต้หวันบ่มีมดแดงก็สิคั้นใส่บักนาว เอา ตัดออกทีละหน่อย คั้นบักนาวพี่น้องคั้นบักนาว คั้นบักนาวพี่น้องคั้นบักนาวปั้นน้ำออกดีๆสูตรอีสานบ้านเอง อีสานบ้านเจ้าของ มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินมื้อนี้ นี่ปั้นแล้วได้พี่น้องปั้นแล้วปั้นแล้วปั้นแล้วของอ้อย
บ่มีบ่มีอยู่ ใส่ใส่เกียร์ด้วยอย่าใส่น้ำปลาด้วยมันเป็นน้ำ
ของอ้อยพี่น้อง อ่า
เรา
ก้อยก้อยก้อยบักนาวพี่น้อง
แล้วว่าพวกเราอยู่
นะ ก้อยใส่บักม่วงพี่น้องบักม่วงบักม่วงบ่แม่นบักม่วงเบาหวานเฮาดอกแต่ว่าหั่นสมสมจังมะม่วงหยังบุก็ตามมันเถาะ อืมสมอยู่
กินอันนี้ของมันเดียว
คือหัวอาหารมาเลี้ยงมันก่อนเป็ดก็ได้
อย่าเล็ง อย่าเล็ง
อย่าเลี้ยงเด้อคันเลี้ยงก็ปลาเข้ามือเด้อ
ที่ดูโควิดว่ะ
แต่เนี้ยบ่อยากให้เล็งเนาะ โอ้
โอ้
เออเอาท่านเอาเอาตามสะดวก
ปากก้อนอยู่ก็ว่าเป็น
แล้วไปซื้อ
ตามสะดวก กินบ่ได้บ่ได้พะยะ นี่เพิ่นเด้
ห้องบ่ได้บ่ห้อง
ได้กุญแจไว้ดีแล้ว
โอ้ยบ่ล็อกเทื่อผมอยากไปนอนนี่มื้อคืน
เตรียมเมียบ่ได้มื้อเช้ามาส่งเมียก็ได้ตัว
โอ้ยมื้อเช้าพุ่นช่วงหยังเอิ้นบักจ้อยมาเป็นหยังมันสิถามหาพวกเจ้านี่อีตนมัน น้ำตาย้อยแซะๆมาตั้งแต่ลงสามโมงเช้าเด้มีรถมีแต่ย่างเอาประสดว่าซั่นน่ะ ใบมะกรูดใบมะกรูด
อยู่หันนี่อยู่ในหันตัวล่างไปตัวลูกกะละมังเด้
โอ้ยน้องเอ้ย
ซื้อมาสองอันตัวสี่สิบบาท เออเออสี่สิบบาท
ปลาหมูปลา
เออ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 
ปลาหมูปลาหมู ตรงนี้ปลาหมู
บะหมูมันน่ะ เกี่ยวออกข้าง
อืมอืม
ทรงเพียงปลาหมู
ๆอยู่ไส
แล้วมันมีเบิดมีฮอดกบพุ่น
จะไปไป
ข้อยเห็นบักบวบแล้วบาดนี้สิไปอ้อมใส่บักบวบใส่ผักกะแยงจักหน่อย
เนี่ยปลาทรงทรงปลาในไหม
ปลาห้ากล้วยก็มีเด้ เนียงข้างคือจังปลาหมูมันน่ะ
มีหอดไป ไปจด
ไปจนคือปลาคอ
เออ มันหารถไฟเราเวียดนาม จะเลี้ยงเนี่ย กูต้องเขา
ปั้นเข้าให้แล้ว มันใบใช่นี่
บ่เลี้ยงนี่หยังคือจับปั๊บ
พากินก้อยได้แบบนี้
เอ
โอ้ยข่อยเฮ็ดให้เจ้ากินเลยนะโดยเฉพาะแหละเด้ผมมันหิวคักแล้วพี่น้องเอ้ย
อ
จะมากินเรากินนี้ไปนี่มันเฮ็ดตัวนี้เอาไปปล่อยได้แบบนี้
อืม ยังว่าปล่อยแล้วก็ไล่ยังว่าที่ทุกวันนี้
นี่ได้เอาไปปล่อยกับที่หลังเลย
พอแล้วปล่อยใส่สั้นสามให้มันบิดลงพุ่นน่ะลงแก๊สเขาพุ่นก็ไปเปิดประตูไล่บาดนี้ โอ้คือสิม่วน
สามอาทิตย์นี้มันพออยู่ ใกล้สุดจัก แม่นใกล้สุดตอนเจ้าให้ห่างแฮ ว่าว่าเขาขอใกล้มันบีบเขาบ่ว่าลงน้ำจ้อง
โอ้ก็ไปก็ได้แล้วบัดนี้
ตอนแรกมันบ่ทันตื่นคนเพราะเพราะตอนหลังๆมันตื่น
บอกกันว่าตำ
มันจะไปไกลเลย ได้เลย
บางๆนั่นน่ะโอ้แสดงว่าสูบซ่าได้นี่
แต่ว่าแต่ว่ามือแรกเป็นตาได้เนาะ
บ่ได้สูบ
มือแรกเจ้า
ได้
หมู่เขามาให้ซื่อๆอมเอา
เขาของไก่
ว่าเออมัน เสด็จแล้ว
อันนี้เขาเอายางอะไร
แต่มันเห็นมันก็ สู้พ่อใจแล้ว
เออเอาไปเล่นใหญ่คนเยอะเนาะ
ยังไม่ได้กินเลยก้อยปลากะเฮ็ดอัน จ้าศีลเฮ็ดเป็นชั่วโมงแหละ
โอ้ยของแซ่บก็กินโดนๆนี่ล่ะโอ้ยเคี่ยวไปยังก็ยาดน หิมะมันละลายบ่ข้างใน
ไอ้ยี่ฟ้า ยังมาสวนน้ำเขา
หมู่นึงน่ะหิวข้าวจ้อยๆ
โอ้ยขอโทษที่ซ่าเกินไป
เอาแล้วก้อยปลาให้อยู่
ก้อยปลาอยู่ก้อยปลาอยู่ยายก้อยปลาอยู่
เป็นยังอาบน้ำมันก็มาติ
เออเถอะ
เรียกนาโกโก้เอฟซีด้วย เอาเอาต้นแบบว่า
ตำนี่ละครับ
โอ้หลายเกิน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 แต่ต้มเป็ดอีกนี่จับ
โอ้ยคุณน่ะพูดนี้ตู้คุณเป็นชวนคุณ เนี่ยไม่ใช่ต้มเป็ดนะ
โอ้ย
ทุกอย่างเนาะกินหอดหักต้นหอม
ว้าย
ใส่คักใส่แหน่เถอะเนาะ
มีตัว เอาขัวเขามีบ่
ไม่คิดว่าเมื่อเนี่ย
นี่
เออปล่อย ปล่อยเนี่ยปล่อยเนี่ยเติม
ปลาแซ่บๆสูตรอุดรพี่น้องเอ้ยสูตรอุดรสูตรอุดร
ไอ้ยภูมิหิวเลย
ผู้บ่าวอุดรแต่ว่าชัยภูมิหิวยังครับแล้วว่าซั่นเด้ขาสั่นดิกๆว่าน่ะ
มือกับตีนเนี่ยบาด
บอกว่าที่อยู่
จังได
ไปสามเลย
หิวไปฮอดบุรีรัมย์พุ่น ว่าย้อนเพิ่นปลุกเพิ่นแต่เช้าวันนี้บ่ายสองบ่ายสามแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าบ่ทันได้กิน
ว่าเอาไว้กิน
หลับ
มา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 
เออเดี๋ยวเขาว่ามาเขายังคิดว่าอุ่นนะเด้ของเก่า
ของไม่ไงติดแดง
อย่าว่าสู
ไปไปขี่เบียวขี่เบียวเขาฮีฮีอยู่
เจ้าหาสิกินบ่
มาอยู่
เฮียนเขามากินเขาไปเขาไป
คันเจ้าสิกินน่ะก็กินหลายคนก็มา อืมตามนั้นล่ะโลด
ผมลาบเป็ดมันก็ต้อง
นะ
ข้าวเหนียวตัวเนาะ
ซุ้มนี่เนี่ยสอง รอนี่
ก้อยก้อยก้อยอาหารซ่าได้ก้อยก้อย
แล้ว
หนาเลี้ยงเลยพี่น้องเว้นว่าเรียนได้เจ้าเบิ่งโอ้ยเป็น
พอแล้วเนาะ คนละคำออกว่า
นี่คือกับปูน
มันมีอันนั้นของเก่าอยู่
ของเกาหลีอ๋อของเกา
เปิดบอลลูนเปิดตรงนู้นเขา นี่นี่ เราอุ่นแล้วไปกินมัน
โอ้ยพอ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 แต่มันพอพอ
มันกินเนี่ยไม่ได้ที่ได้เอิ้นเนาะ
เขาสู้ขั้วรักขั้วใหญ่พี่น้องตอนนี้ โอ้ยมือสั่น นี่แหละเป็นความพี่น้องเพิ่นเลี้ยงเช่นใหญ่ชีผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็
มันเลี้ยงไรเนี่ยว่าโอ
เพิ่นหิว้ข้าวบ่บ่แม่นว่าแต่เพิ่นหิวข้าวเด้อเจ้าพ่อครัว
ยมันหิวเขาว่าสั่นมันว่า
มือใหม่ซั่นนี่บ่วงตกไปมาลึงถึงคืดแล้วบัดนี้
ไม่กินเขาตั้งแต่เช้า ไปได้เช้าได้มาเนี่ย ไหวป่า นี่น้ำตาลเด้อ
โอ้ยน้ำตาลคือผงซีรีส์ยาวๆเนาะ ขาวเอแม่อยู่น้ำตาลขึ้น
น้ำตาลบ้านเพิ่น นี่ของบัว ก้อยปลาพี่น้องก้อยปลา ก้อย ขั้นปักเน่าปักปักม่วงพี่น้องนะ สุกุรอนสุกุรอน หลายแซ่บหลาย อยากกินกันเมื่อไหร่
ใช้ใช้รสดีแล้วหมดเนี่ย
บ่
น้ำมันน้อยจังหน่อยมันจึงนัว
เนี่ย เนี่ยตอนก่อน
อืมปลาแดกนงๆตอนใส่ปลาแดกตอนเลยบัดนี้เอ้า
เดี๋ยวบ้านเพื่อนแต่ว่าถึงว่าเพื่อนไปเดี๋ยวบ้านเขาว่า
โอ้ย
โอ้แซ่บเลย
เสียง ยกเครื่องปรุงมาใส่จวดโอ้แข็งแข็งอันตันว่ะเนี่ย
ฟังเสียง วาดโอ้ ยเนาะ เขียนดีเนี่ยแต่บ่มีหมดแดงบ้านเฮา ใส่อีกจักหน่อยแถม
มีบางมีบาง
ก็แถมอีกจักหน่อย
บางเสิร์ฟ เลียมือแล้ว
โอ้ยหักแล้วพี่น้อง มันหยุดสุดสัปดาห์มันใส่ยังไงหรอผมที่
เอา
ที่ผมว่าไปใส่ไป
พริกพริกผงเด้ มุมในในทางในทางในทางในในในสุดในสุดเออในสุด
เอาไปปวดมันได้นี่นี่เด้ปวดไหม
เอาแม่นบ่หั่น
เออเอามามามา
ใช่อันพุ่น
เออใส่นั่นน่ะ
เดี๋ยว ก้อยจะน้อย
เดี๋ยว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 
เอาก็ต้องตัดแบบนี้ด้วย
ปันพูดปันพูดพริกผง
เอาเดี๋ยว
โอ้
โลก็สิขึ้นก็คือว่าแล้ว
ย
ก็จะเอากระปุกนี่ไปขึ้นบ่
ห่วยเขาจำก็ปลุกได้เนาะ ก้อยน้ำกันเด้อ
เอาไว้
ไม่คิดแล้วว่ากินเนี่ย เลี้ยงต้มเป็ดนั่นตุ้มปอบ เป็ดเป็นมัน
โอ้ซุ่มว่าซั่นซุ่มโอ้บ่เป็น
หมอบแล้วเนาะอันเป็ดเป็นอยู่นี่แหม
เนี่ย
เป็ดตายพวกว่า
เออกินหอมๆเนี่ยเป็นหอมๆนี่เป็นเป็นหอมๆ
ปัญญาหักใหม่เนาะ แต่ปลาไปหน่อย
โกเลโกเลทางนี้โกเล
เพื่อเครื่องครัวออก เลย
อันนี้อันนี้อันนี้
ก็ดิบ
พันเพราะฉะนั้นอันนั้นนี่ยังขวดอันนี้ยังกัน
ว่านั่งขัวหนูขัวหนู
หมอนั่น หัวหนูท่านพี่น้องโอ้ยเบิ่งหัวหนู
แมน ห่างก็สั้นสามวันที่บ่ถือได้สามตัวเมื่อคืน
โอ้พูดอ่ะไอ้ทวนทวนเลยหัวหนูอันนี้หัวหนู
ขัวหนู ได้ครับไป
แซ่บๆนัวๆ โอ้ไอ้กินไอ้กินปลาให้กินขี้เคียงเนาะเสียงขูดขวดขาดโดดขาดไปเนี่ย
อ่านี่ก็มาคิดเขียงให้จังน้อยเนี่ยมันสิแซ่บ โอ้ยว่ามันปล่อยผมน้องเอ้ยคิดฮอดอ้ายเขาเด้ สุดยอดเลยก้อยจะบักม่วงขั้นบักนาวก็บักก้อยบักม่วง
ผง แห้งแห้งผงผง
โอ้แห้งๆผงๆแล้วสั่นเถาะโอ้ยยี่สิบบวกยี่สิบตัดเข้าไปจะโบกนึงโอ้ยพอดีไหม
โอ้เพิ่นโมทนาโอ้ยก็ยีแซ่บโอ้ย
หลาย
เพิ่นบอกว่าบ่แซ่บแต่คนป่วยพี่น้องเลยเบิ่ง
ที่มัน บ่แซ่บแต่คนป่วยพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บแต่คนป่วย ป่วยสุดยอด
โอ้มันเป็นทางบุคาติดโควิดว่า
ดัง นี่ไหน ใจเนียงขาดเนียง เอ้ยจังสิ
ขอขอน้ำปลาจักนิดนึง
นิดนึงไปเรียกได้ป่ะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง น้ำปลาน้ำปลา ปลาแดกบ่ดอก นิดนึงเด้อ
ตามใจเพื่อน โอ้ครับ นิดว่ะ
อย่าเกินเอออย่างเจี้ย แจ๋วเลย
เดี๋ยวเจ๋วสั่นป่านนี้เอา
อืม
สุดยอดเลยพี่น้องครับป่านนี้ มาจานมา
จานข้างใน
ชิมมาดูเดี๋ยวผม เต็มคากเต็มคำได้ น้ำมือหนึ่ง น้ำมือหนึ่ง ผมมานั้นปากแค่
มันน่ะเฮ้ย ลิ้นเขาเนี่ยมาวัดคักแล้ว
แล้วพี่น้องแล้ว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 โอ้ยขอบคุณครับ
พอดีความหมอความให้พี่น้องมันกำลังดีความหมอความให้เอาใส่ถ้วยใส่ซ้ำกระมังซ่อน
ไป มันไปเกิดเลยครับ
อ๋อ เดินทางสู่ขั้วหลัก หามองอยู่มองยาก
เบ็ดมันสิกินเลยเรื่องนี้
เอาความหมอความให้พี่น้องตอนนี้ ก้อยผงผง
โอ้ก้อยผงๆด้วยขอจัดให้ตามคำขอ
เจโตมานี่เลย มาลิ้นเหล้าเลย
เนี่ย
เอาผงผงผง ขวดหมอพี่น้องขวดหมอ
ฮะ
ขวดหมอพี่น้อง เบิด
สุดยอดเลยเบิ
เบิดผลไปยัง
เบิดหมอหมด
ดจะรู้เกี้ยง
คักหนังแน่แท้
เบิดหมอหมดไห
แซ่เอาง่ายนะเกี้ยงแซ่
เอาไว้นี่เครื่องนึงเลยตัว
งามงามงาม
มา
เอาไว้นี่เครื่อง
ครับเอามา มา พี่น้องเอ้ยก้อยปลา วันนี้กินข้าวน้ำพีน้ำหนองพี่น้องเอ้ย ต่างสังสรรค์วันหยุด ต่างนางอ่างหยาอีหยังเยอะแยะมากมาย ก้อยปลากินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ก้อยปลาแซ
ไป
่บๆอืม
ยังบัด
อืม คนองค์พันใหญ่เสียภูมิเพิ่นบน มันว่าซ้อนน้อยโพดว่าซั่นว่าอยากได้ทัพพี่พุ่นเด้เพิ่นว่า
กับเรื่อง ก็คิดว่ากันหิวเนี่ยบ่ได้
อืม อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินข้าวอยู่ตั้งแต่เช้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็บ่ายสาม
ยี่เอาเด้อ
ว่าขนม
เอา
แต่เป็นมีเหม็นไข่เยี่ยได้ใช่ไหม
กันผู้ใดบ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้อืม
ยี่เอายี่เอา
มากินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์พี่น้องไปไสมาไสบ่ได้
เย็นๆเด้อ
มันพายุเข้าก็บ่แม่น แต่มันอากาศหนาวพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพสุผู้สุคนอันนี้ก็สิขออนุญาตกินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ต่างมาถ่ายคลิปถ่ายเอ้ยให้พี่น้องเบิ่ง จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับทีมงานอีสานไกลบ้าน อ่า ไว้พ้อกันโอกาสหน้าพี่น้องมื้อนี้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน ไปกับก้อยปลาแซ่บๆ
มดแดงมันบ่มีแล้ว
สุดยอด
แม่นบ้านเฮาก็มดแดง